ใครวิ่งตามเธอมา ใครแล้ว
กี่ฟอง
ไม่รู้
เอาใส่นี่เลยก็ได้อะพอ
หกฟองแล้ว
พี่ดินไข่ไข่ไก่ไข่หกฟอง
จีนมาเกี่ยวกับพ่อมา
ไปไหม โอ้ยโอ้ย
โอ้โหไปตะกร้ามาไปแม่ไปเอาตะกร้ามาไป
ชิว
โอ้โหมาจากไหนวะ
ฮะ พี่ดินไม่ใส่รองเท้าหรอก
พี่ไม่ใส่รองเท้าก่อนนะลูก
ไก่ ไก่
รองเท้าไปไหนพี่ดินไม่ใส่รองเท้าก่อนล่ะมา
ไปเก็บไข่เอาตะกร้าไปเอาตะกร้าไป
เอาตะกร้ามา เอาตะกร้าไม้ไผ่ไม่มีเหรอ
โอ้ ก้าไม้ไผ่เดี๋ยวบาดมือไม่เอาละ
เดี๋ยวพ่อถือตะกร้าให้พี่ล้วงนะโอ้โหเต็มเลยพี่
ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติล่ะ เฮ้ยไข่
เอ้า มีหกใบ อ้าวพี่ดิน เดี๋ยวพ่อจับตะกร้าไว้ให้นะ พี่ล้วงนะ
ให้เก้าอี้มาเนาะ
เอาเก้าอี้มาก็ได้เถอะ
ไก่ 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 เหมือนเขาน่าจะชินกับคนเนาะพี่ดินเนาะ ค่อยๆเบาๆเบาๆเออเดี๋ยวเขาตกใจ ไปไหนอะลูกไปไหนครับ
ลบพ่อไปหน่อย
จับเขาเบาๆนะลูกจับเขาเบาๆอย่าไปเล่น
พี่ดินมาพี่ดินมา
นี่มาแล้วเรา
แสดงว่าเมื่อวานนี้สองวันนี้สี่
มาเก็บไข่แล้ว เฮ้ยเราไม่ได้เก็บ3 วันเปล่า
สอง
เราไม่ได้เก็บแค่สองใช่ไหม
ใช่อ่ะเพื่อน
อ๋ออ๋อแสดงว่าเริ่มไข่แล้วแทงอีกตัวนึงอาจจะกลัวอยู่หรือเปล่าหรือยังไง
อ่ะ อ่ะล้วงอ่ะเดี๋ยวพ่อถือตะกร้าให้อ่ะมือล้วงเข้าไปเลย อ่ะพี่ดินล้วงเข้าไป
นี่พอไว้ตรงนี้เลยไข่แผง
อ่ะล้วงล้วงอ่ะจับออกมาจับออกมา จับออกมา
จับให้แน่น
จับให้แน่นอ่ะกำให้แน่นอ่ะกำแน่นๆกำแน่นๆกำแน่นๆ กำแน่นๆอ่ะใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าอ่ะกำแน่นอ่ะวาง
ๆเดี๋ยวดูในมือเขานี้มีอะไรปะไม่มีเนาะอ่ะจับเลย
ให้มีอ่ะล้วงเข้าไปล้วงเข้าไป
หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองออกมาแล้วหนึ่งฟอง
ฟองที่สองจับแน่นๆลูกจับแน่นๆ อ่ะ จับแน่นๆจับแน่นๆแน่นๆไม่ต้องกลัวมันร่วงลูกจับแน่นๆเลยใส
สอง่ฟอง
สองแล้ว เออจับออกมา
ใช่จับแน่น
จับไม่แน่น นั่นแหละนั่นแหละอ่ะถึงไหมถึงไหม อ่ะกำมาเอา3 ฟองเออ โยนเลยเว้ย
ๆโยนเลยเหรอค่อยๆวางลูกวางเบา
ค่อยๆวางวางเบาๆอ่ะนั่นแหละอ่ะฟองที่สี่เอา ค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวางอ่ะวางลงวางใส่ตะกร้าอย่าวางสูงสิวางต่ำๆถึงไหมถึงไหม อีกนิดเดียวนิดเดียวถึงแล้วถึงแล้วเอา
ๆยืนก็ได้นะลูก
พี่ดินยืนไหมยืนไหม
ยืนไหม
เอาทีละฟองลูกเอาทีละฟองไม่ให้เอาสองเอาทีละฟองพี่ดิน
อ่ะลองดูอ่ะลองดู
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง ไม่ได้มือหนูเล็กเอามาทีละฟองลูก
<laughs>
เอามาเบาๆเบาๆเบาเอาเบาๆโอ้โหเดี๋ยวมันชนกันเดี๋ยวแตกอ่ะ
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
อีกอันนึงอีกอันนึง
ยืนไหม
ยืนขึ้นดีกว่าพี่ดิน
ได้เห็นใคร
เห็นนั่งก็เห็นแต่ว่า
อ๋อเขาเห็นใช่ไหม
เห็นเนี่ย เอาเบาๆค่อยๆเบาๆเอาเบาๆ
เอาเรียบร้อยชอบไหม
โอเคเรียบร้อย นับดิพี่ดินได้กี่ใบ1 2 3 4 5และ6เออ
อุ้ยไก่
เดี๋ยวเอาคืนไว้ให้มันสักฟองอ่ะ
เอาให้เขาคืนเขาฟองหนึ่งเขาได้
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไป
<laughs> เขาได้แบบว่า
เออ
เขาได้มีเพื่อนอ๋อจะไข่อีกแล้วเหรอ
เออเออ
ป่าปล่อยเขาไข่ลูก
ปล่อยให้เขาไข่ลูก
เดี๋ยวเขาเขิน
ไป ไปอ่ะ
เดี๋ยวเขาไข่ไม่ออก
พี่ดินถือตะกร้าไป เดี๋ยวพ่อมัดเอง ไปมา
พี่ดินถือตะกร้าถือได้ไหมเนี่ย
ไป มาพ่ออุ้มออกไปก่อน